สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับสำหรับวิธีการเปิดปิดเสียงในแอปของ เฟสบุ๊ค ของเรานะครับเพราะว่าเวลากดถูกใจกดคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันจะมีเสียงใช่ไหมซึ่งแต่ก่อนผมเคยแนะนำวิธีการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันรุ่นเก่ามาแล้วก็มาทำการติดตั้งเนาะแต่ณปัจจุบันนะครับเขาได้อัปเดตมาใหม่แล้วนะครับก็คือเราสามารถตั้งค่าในเวอร์ชันปัจจุบันได้เลยนะครับซึ่งการตั้งค่าก็ไม่ยากวันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นสองตัวอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูอย่างนี้เพราะว่า เฟสบุ๊ค ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้สองบัญชีแล้วแต่ละบัญชีมันก็ขึ้นหน้าหน้าหลักที่มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่าหน้ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมอัดหน้าจอให้ดูก่อนนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นแบบทั่วไปที่ทุกคนมีนะครับ อ่านะครับอันนี้คือหน้า หน้า หน้าหลักของ เฟสบุ๊ค อันนี้เป็นทุกคนทั่วไปจะมีเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าต่อไปเป็น ฝั่งนี้นะครับอันนี้ที่ผมใช้ผมก็ยังงงอยู่ทำไมผมขึ้นไม่เหมือนชาวบ้านเขาใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับ โอเคนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมขึ้นสองอันอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ก็กดเข้าไปที่ขีดสามขีดนะครับวิธีการเปิดปิดเสียงในแอป กดอย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดกดเข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับไม่ยาก แล้วก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะครับท่านผู้ชมมันจะมีข้อความที่เขียนว่า สื่อและผู้ติดต่อกดแตะเข้าไปครับ คือจะอยู่คล้ายๆอันเก่าแหละอยู่ที่เก่าแหละ แล้วก็เลื่อนมาครับเลื่อนมามันจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเขียนว่าเสียงในแอปซึ่งตอนนี้มันปิดอยู่นะครับปิดก็คือเวลาเรากดถูกใจมันจะไม่ได้ยินเสียงหรอกตอนนี้แต่ถ้าของใครเป็นเปิดอยู่อย่างเงี้ยแต่อยากให้กดถูกใจแล้วไม่ได้ยินเสียงก็ต้องกดปิดนะครับ อ่าตัวนี้มันมันเลือกได้ซึ่งผมไม่อยากให้มันมีเสียงผมก็ต้องกดปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็กลับไปใช้งาน เวลากดถูกใจก็จะไม่ได้ยินเสียง นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ เวอร์ชันทั่วไปนะครับแต่เวอร์ชันพิเศษอันนี้ที่ผมใช้นะมันก็แปลกๆเพราะว่าทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้มันจะไม่มีขีดสามขีดอยู่ฝั่งขวานะครับอย่างนี้ ให้ท่านผู้ชมแตะไปที่รูป เฟสบุ๊ค นะครับตรงนี้ดูตามลูกศรนะครับรูปสัญลักษณ์ที่เขียนว่า เฟสบุ๊ค เนี่ย แตะเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับกดเข้ามาที่ตั้งค่า แล้วก็กดเข้าไปที่ตั้งค่าอีกครั้ง เลื่อนมาด้านล่างสุดกดเข้าไปที่สื่อและผู้ติดต่อนะครับ แล้วก็หาคำว่าเสียงในแอปเนี่ยซึ่งตอนนี้มันปิดอยู่ถ้าอยากเปิดก็กดเปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็กลับไปกลับไป อ่ะลองใช้งานดู อันนี้ถ้ากดถูกใจมันจะจะได้ยินเสียงนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมถ้าใครเปิดมันก็จะได้ยินอย่างนี้ นี่ โอ้มาพอดีเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ข้อความ เฟสบุ๊ค เวลาคนอื่นมาคอมเมนต์โพสต์เราหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้ขึ้นแบบเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีปิดอันนี้เป็นการแถม กดเลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วกดแตะค้างไปที่การแจ้งเตือนเมื่อกี้ ให้มันขึ้นรูปฟันเฟืองแล้วก็กดแตะไปทีนึง แล้วก็กดปิดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการปิดการแจ้งเตือนแบบผุดนะครับ ทีนี้เวลาเราจะอัดหน้าจออย่างนี้จะไม่มีข้อความ เฟสบุ๊ค หรืออะไรมาแจ้งเตือนแล้วท่านผู้ชมอยากปิดแอปพลิเคชันไหนท่านผู้ชมก็ทำเหมือนผมเมื่อกี้เลยไอ้ข้อความแจ้งเตือนด้านบนเมื่อกี้นะ โอเค คลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการเปิดปิดเสียงในแอป เฟสบุ๊ค นะครับทำได้ง่ายๆแล้ว โอเค ผมไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ